เปิดรายชื่อจังหวัดเสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน ระวังฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง หลังคาปลิว ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 28 เมษายน 2566 วันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อน โดยจะเกิดขึ้นเนื่องจากเหตุปัจจัยใด พื้นที่ใดจังหวัดใดจะได้รับผลกระทบกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนว่าในบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ซึ่งมาดูจากโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในวันที่ 29 เมษายน มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่เข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นที่ปกคลุมอยู่ในบริเวณประเทศไทย จะเห็นได้จากเส้นไอโซบาร์ที่เคลื่อนตัวเข้ามาในรอบนี้มีความถี่มากกว่ารอบก่อนรวมทั้งจะได้รับอิทธิพลจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีกำลังแรงขึ้น และมาดูพื้นสีของลมจะเห็นได้ว่าพื้นสีของลมนั้นค่อนข้างรุนแรง เคลื่อนตัวตามแนวปะทะของมวลอากาศ โดยจะเคลื่อนตัวตั้งแต่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก โดยจากโมเดลยังชี้ให้เห็นว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำในวันที่ 29 เมษายน โดยพื้นที่เสี่ยงภัยจะกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี และสระแก้ว บางพื้นที่อาจมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอย่างต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้า หลังจากนั้นมาดูโมเดลต่อไปในวันที่ 30 เมษายน พายุฤดูร้อนยังคงกระจายตัวเข้าปกคลุมในหลายพื้นที่มากขึ้น โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายถึงพื้นที่เสี่ยงภัยในวันที่ 30 เมษายน โดยกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จากรายชื่อจังหวัดจะเห็นได้ว่าอิทธิพลของพายุฤดูร้อนจะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นในวันที่ 30 เมษายนนะคะ หลังจากนั้นมาดูโมเดลต่อไปในวันที่ 1 พฤษภาคม บริเวณประเทศไทยของเราก็ยังคงมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางพื้นที่ โดยจะมีพื้นที่สีแดงเกิดขึ้นในบริเวณตอนบนของภาคเหนือ ตั้งแต่ในช่วงเช้า หลังจากนั้นในช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองจะแผ่กระจายตัวเข้าปกคลุมในหลายพื้นที่ โดยในวันที่ 1 พฤษภาคม มีพื้นที่เสี่ยงภัยรับพายุฤดูร้อน โดยกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร และพิษณุโลก ภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้ฝั่งตะวันออกบริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวเตรียมตัวรับมือ พร้อมทั้งติดตามสถานการณ์สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียด มาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบล่วงหน้า เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือ กับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนอย่างต่อเนื่อง หากพื้นที่ใดต้องเจอกับพายุฤดูร้อนก็ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงไม่ควรสวมใส่โลหะและควรหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วยนอกจากนี้คลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนได้เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงลมทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งมีกำลังอ่อนพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนบริเวณภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้โดยมีกำลังปานกลางลักษณะดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงกระจายตัวอยู่ประมาณ10%ถึง 30%ของพื้นที่ซึ่งเมื่อมองจากโมเดลแล้วจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนฟ้าคะนองจะกระจายตัวเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ โดยบริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38-42 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-39 องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-39 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ รวมทั้งระวังโรคลมแดดที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดอย่างต่อเนื่อง และสภาพอากาศที่แปรปรวนเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ